ສະບາຍດີ
สบายดี
ສະບາຍດີ ตอนนี้ไอ้บิวก็กำลังสิออกไปโรงเรียน แล้วไปไสต่อลูก อันนี้อิหยัง ถุงอิหยัง อันนี้ถุงอิหยัง
เออพอจริงเหรอ
เอาพ่อกินยาบ่ เพิ่นว่าเพิ่นสิอันนั้นไปหาพ่อแล้วเอาพ่อกินยา เพิ่นว่า นี่อันนี้ถุงยาพ่อ ที่จริงก็บ่ได้กินดอก แต่ว่าตามภาษาเด็กน้อย เพิ่นว่าเอาพ่อกินยา เห็นบ่ แล้วสิไปไสเกาะ ไปไสลูก หึ
เออ
ไปหาพ่อ ไป ไปโรงเรียนแล้วตอนแลงแม่ไปรับแล้วนั่นแม่สิพาไปหาพ่อเด้อ โอเค โดย
โดย
ไป ไป สิออกไปส่งเพิ่นอยู่โรงเรียนแล้ว
เออ
ลืมถุงเครื่อง มีติบข้าว มีข้าวเจ้า มีถ้วย มีบ่วง แวะซื้อของกินก่อนมื้อนี้ อืม มื้อนี้แม่ได้ไปส่งลูกอยู่ข้างใน เจ็ดโมงครึ่งนะ ได้พากันเสียงแล้วลูกเดียว เอาบ่ เอื้อยพากันเสียงละ มาส่งบิว โรงเรียน เลย เอาอันสองจอก ไปซื้อตองหวยอยู่หน้าโรงเรียน อันบ่หวานปานใด แซ่บเนาะ โอ้ น้ำขิง แวะซื้ออันความกินสุก เป็นเท่าใด เท่าไหร่ กินเต้าฮวยตอนเช้า ສົດຊື່ນ ສົດຊື່ນ อ๋อ ຮ້ອນ ເสื้อໜາວເຫັນແລ້ວຕົວ ນອນຫຼິ້ນ ລິງນອນຢູ່ຫັ້ນ ອອກໄປເອົາຢາກ່ອນ ໄປເບີກຢາ ປາຮ້າສອງ ຕົວນີ້ສີ່ຄືເກົ່າ ຄືເກົ່າເບິດ ຢານີ້ ມື້ລະນັ້ນໄດ໋ນີ້ລິງ ມື້ລະຫ້າຫົກແສນໄດ໋ນີ້ ສະເພາະຢາຕົວນີ້ ຄັນເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໃຊ້ປະກັນນັ້ນ ເຈົ້າຕາຍແທ້ ຢຽບຊາວສາມສິບລ້ານແທ້ ຂະໜາດໃຊ້ປະກັນກໍຍັງເບິດອັນ ຢາບາງອັນ ມີແຕ່ນັ້ນ ໄປອິຫຍັງເກາະ ສົ່ງເລືອດໄປເສຍສອງແສນ ແລ້ວກໍແນວຕິດຫົວຢູ່ຫັ້ນບໍ່ມີ ເສຍເທື່ອລະແສນສອງແສນ ເອົາຢາ ຢາຢູ່ພຸ້ນ อ่ะ ตัวนี้ลดยาลงละ สามแสนปลาย มาพาดปากกา กลับคืนไปเอายา อยู่บ่อนนั่งท่า มื้อนี้บ่มีน้ำทะเลบ่ได้ใส่ ใส่ตัวนี้เบิดแล้วก็แล้ว ไปเอง ไปห้องน้ำเอง มาเอง <laughs> อาตัวเอง ไข้ขึ้นแล้วเด้ เลือดไหล อาการ อาการไอ้ลิงเริ่มไข้แน่ละ แต่ว่ายังบ่รู้มื้อออกโรงหมอเทื่อ ถ้านั้นผลกวดเลือดอีกหม้องประมาณสี่มื้อ วันที่สิบห้า เพิ่นนัด ตัวที่ว่าตึกเราไปเอาอั่น โตมโหสถสี่ชั้นหั้นเด้ ตัวชั้นที่สี่หั้นเด้ ตัวคลิปตัวนั้น เดี๋ยวจั่ง อั่น จักหน่อยเราก็สิกลับบ้าน แล้วสองโมงจึงสิออกมาใหม่ ก็ดีแล้วไข้แด่ละ มื้อนี้บ่ได้ใส่น้ำละ จักหน่อยก็ปลดออก สิกลับบ้านก่อน สองโมงจึงมาใหม่